มาดูกันทำไมประเทศไทยจึงกำลังเป็นศูนย์กลางด้านพลังงานแทนที่สิงคโปร์ ประเทศจีนเป็นประเทศที่ต้องนำเข้าพลังงานปริมาณมหาศาลเพื่อใช้สำหรับอุตสาหกรรมภายในประเทศ ดังที่เราเห็นได้จากข่าวที่จีนช่วยเป็นกาวใจระหว่างอิหร่านและซาอุเป็นการสำทับว่าจีนต้องการพลังงานจากตะวันออกกลางมากขนาดไหน ในส่วนรอบๆประเทศไทยนั้นก็อุดมไปด้วยแหล่งพลังงานมากมายทั้งในอ่าวไทยพม่าและบริเวณพื้นที่ทับซ้อนกับกัมพูชาซึ่งจีนต้องการพลังงานในส่วนนี้เช่นกันและไทยก็ยังมีความพร้อมในทุกด้านสำหรับการขนส่งพลังงานเหล่านี้เนื่องจากปัจจุบันไทยมีการวางระบบท่อขนส่งทั้งบนบกและในทะเลความยาวรวมเกือบ ห้าพัน กิโลเมตรรวมถึงระบบโลจิสติกส์ต่างๆที่ลุงตู่ได้วางแผนเอาไว้แล้วซึ่งในตอนนี้ทางกัมพูชาก็กำลังถูกจีนกดดันอย่างหนักเพื่อให้ลงนามในข้อตกลงเพื่อใช้แหล่งพลังงานในเขตพื้นที่ทับซ้อนกับไทยได้อย่างเต็มที่ แต่เนื่องจากปัจจัยภายในประเทศของกัมพูชายังไม่มีความพร้อมกัมพูชาจึงกังวลที่จะสูญเสียผลประโยชน์จำนวนมหาศาลให้แก่ไทย เราจึงได้เห็นข่าวดราม่าต่างๆนานาที่กัมพูชาใช้เพื่อดึงประเด็นชาตินิยมสร้างความขัดแย้งกับไทยเพื่อเป็นการถ่วงเวลาการลงนามนั่นเองซึ่งลุงตู่เองก็มองออกจึงเลี่ยงไปใช้แผนสองก่อนโดยการเจรจาดึงซาอุเข้ามาเป็นคีย์แมนแทนนับเป็นผลงานชิ้นสำคัญของลุงตู่ที่สามารถเจรจากับซาอุได้สำเร็จจนไทยเริ่มเปิดความสัมพันธ์เต็มรูปแบบกับซาอุมากว่าหนึ่งปีแล้ว โดยซาอุตั้งเป้าวางแผนให้ทวีปเอเชียเจริญมั่งคั่งทดแทนยุโรปที่กำลังขาดแคลนพลังงานจึงสนใจเลือกประเทศไทยเป็นฐานการกระจายสินค้าโดยลงทุนสร้างคลังเก็บน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันดิบซึ่งจะมีเม็ดเงินลงทุนระยะแรก หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทจะทำให้ไทยมีความมั่นคงทางพลังงานสูงขึ้นทำให้คนไทยได้ใช้พลังงานราคาถูกลงเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมภายในประเทศส่งผลให้ไทยมี จี ดี พี และรายได้ต่อหัวประชากรพุ่งสูงตามมา เหตุการณ์นี้ทำให้ฝ่ายตะวันตกและประเทศสิงคโปร์เกิดความกังวลเพราะเท่ากับซาอุได้นำน้ำมันมากองให้จีนถึงหน้าบ้านจึงไม่แปลกใจที่สหรัฐและสิงคโปร์ต้องการโค่นลุงตู่เพื่อไม่ให้ได้เป็นนายกอีกต่อไปพร้อมสนับสนุนพรรคการเมืองบางพรรคให้แลนสไลด์เพื่อจะได้สั่งให้ยกเลิกโครงการนี้ไปซะ ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงสำคัญมากเกมนี้อยู่บนเงื่อนไขที่ว่าลุงตู่ต้องเป็นนายกต่อเมื่อซาอุคือหมากตัวสำคัญในการสร้างศูนย์กลางน้ำมันและแลนบริดจ์ลุงตู่คือคนเปิดเกมตามง้อซาอุแบบเอาจริงเอาจังลุงตู่เป็นตัวเชื่อมที่ซาอุไว้ใจในระยะแรกๆของการฟื้นความสัมพันธ์เพราะเชื่อคำพูดลุงตู่ได้การกลับมาเป็นนายกอีกครั้งของลุงตู่จึงสำคัญมากต่อทิศทางประเทศไทยลองคิดดูสิตอนนี้ไทยมีแหล่งพลังงานในพม่าเรียบร้อยแล้วส่วนพื้นที่ทับซ้อนกับกัมพูชาก็เจรจาคุยลงตัวกันแล้วมิหนำซ้ำซาอุจะมาสร้างโรงกลั่นน้ำมันขนน้ำมันมากลั่นกระจายขายที่ไทยฐานการผลิตและตลาดกระจายสินค้าก็จะมาวางอยู่ที่ไทยต่อไป เราจะมีระเบียงเศรษฐกิจครบทุกภาค เมื่อมีคำสั่งการผลิตสินค้าจากในไทย ก็วางสองกองเรือทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทย ที่เชื่อมกันด้วยแลนด์บริดจ์กระจายสินค้าจากไทยที่อยู่กึ่งกลางโลก ด้วยระยะทางที่สั้นที่สุด และใช้เวลาน้อยที่สุด ต้นทุนการผลิตก็ต่ำลงกำไรก็จะมากขึ้น ประชาชนก็จะอยู่ดีกินดีมีความสุข ซึ่งเรื่องนี้ถ้าลุงตู่ได้วางรากฐานไว้จนสำเร็จ หลังจากลุงตู่วางมือ จะรัฐบาลไหนก็สามารถทำต่อได้แน่นอน